มาดูกันว่ายุคนี้นักธุรกิจรุ่นใหม่ เขาใช้อินเทอร์เน็ตไฟเบอร์มายกระดับธุรกิจในฝันได้อย่างไร
ก่อนโควิดที่ร้านลูกค้า walk in เยอะมาก แต่พอมีโควิดเข้ามา ก็ทำให้ลูกค้ามาที่ร้านไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็ยังมีแบบลูกค้าที่แบบคอยแชทมาถามว่ามีสินค้าตัวนี้ไหมอยากทานจังเลยส่งให้ได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ มาเน้นขายสินค้าออนไลน์มากขึ้น ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับแพมอีกแล้วนะคะ เนื่องจากช่วงนี้มันอยู่ในช่วง social distancing อะค่ะ แล้วเราก็มองเห็นโอกาสตรงนี้ก็เลยมาจับแบบออนไลน์เป็นหลักเลย สิ่งที่สำคัญในการขายออนไลน์นะคะ ก็คืออินเทอร์เน็ตค่ะ สัญญาณต้องแรงนะคะ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือราคาต้องไม่แพง ซึ่งเน็ตไฟเบอร์ของ True Online อะค่ะจาก True Business นี่นะคะตอบโจทย์ทำที่สุดค่ะ นอกจากมีเน็ตแรงระดับพันเมกนะคะ ทุกคนย้ำว่าพันเมกนะคะ กับราคาที่แบบคุ้มค่ามากๆนะคะ เขายังมีแถม Mesh Wi-Fi เอาไว้ขยายสัญญาณได้ทั่วบริเวณได้เลยค่ะ ขายออนไลน์ไปได้สวยค่ะ เพราะอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ดีมาก สัญญาณพุ่งปรี๊ด ไม่พลาดทุกดีลนะคะ ปังทุกออเดอร์ ขอบคุณ True Business นะคะ ที่เข้ามาช่วย Miss Broccoli ได้ทันเวลาทำให้ธุรกิจของแพม Level Up
ไม่ว่าฝันของคุณจะเล็กหรือใหญ่ True Business เคียงข้างทุกความสำเร็จ